แล่นเล่น น้ำเต็มห้วยแล้วครับปีนี้ มานะ มีหญ้าขนอยู่ข้างน้ำแต่ว่า แพะ มันบ่ลงไปกินเนาะมันกินแต่อยู่ข้างเทิง บรรยากาศ ดีนะครับบรรยากาศ หญ้าเขียวๆลมเย็นๆ ยืนเบิ่งแพะเล็มหญ้า แล่นบ่ทันได้เซาอยู่ พู้นน่ะ อ้าวอ้าวตกน้ำเด้ อ้าวสิโดดลงน้ำติ หึ แกะก็สิเล่นนำเขา แล่นหันจิ้นนี่ ถ้ามันกินลงกินอยู่ข้างห้วยคือสิดีเนาะ แหมหญ้างามคัก เป็นหยังบุนี่จั่งบ่มักกิน ข้างห้วย บักบัลลังก์เงินพ่อค้ามาให้สองพันห้าพู้นน่ะ ฮ้วยบ่ขายแหล้ว ซื้อมาแพงก็แพง เป็นหมื่นพู้น แต่ว่ามันก็ เขาก็สิว่ามันเป็นแพะปลดแล้ววะ แต่ว่าเราว่ามันบ่แม่น มันยังเป็นพ่อพันธุ์ได้อีกอยู่ มันก็ยังงามอยู่ จักหมื่นหนึ่งขายอยู่ สองพันห้าปานนี้แหม อันนี้ก็อยู่ฝั่งห้วยเนาะครับ ย่างอยู่ฝั่งห้วย เมื่อก่อนนี่ เอ้ย เออ เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ขายไป สองตัว ชั่งโลเนาะครับ โลละ ขุนเล็ก ร้อยยี่สิบห้าเพิ่นน่ะ เขามาซื้อ ขุนใหญ่ร้อยยี่สิบ อันนี้เขตอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นเดะนี่ เขามาซื้อ ก็เออ ขายไปโลดวะ บ่มีเงินใช้พอดี บักมะลิเนาะครับ ขายไปบักมะลิกับบักมีอยู่ มะลิก็คือตัวที่ขาวล้วนเนาะ ขาวล้วน ขนนุ่มๆ โอ้ คิดฮอดมันอยู่ อุ้มยามใดมัน ซบเราโลด นั่นล่ะบักมะลิน่ะ สิบ สิบหกโลติหรือสิบแปดโลนี่ล่ะ บักมีอยู่ยี่สิบสี่โล นั่นล่ะ มีอยู่ยี่สิบสี่โล โอ้ ลงป่ามันเพิ่นอีกแล้ว ไปไล่ก่อน เฮ้ย เห็นไหม ไป ไป โอ้ เฮ้ย มักแต่ใบมันนี่ ล้อมได้ส่ำนี้หนึ่งเนาะครับ เท่าใดห้าสิบเมตร ฮอดกกกล้วย แปดร้อยพู้นเนาะ อันนี้ก็ได้ แฟงให้แฟงขาด ขายแพะตัวหนึ่งพู้นนี่ แพะตัวหนึ่งพันกว่าบาทพันหก แปดสองสิบหกได้สองม้วน บ่สุดซ้ำ สิบหกโล เอ้ยบ่แม่นสิบหกโล สิบกว่าโลนะ ร้อยยี่สิบห้าเนาะ อ่าบัดนี้ มันขุนมันเป็นขุนเล็กเนาะบักมะลิ ขุนเล็กคือ เขาบอกว่าเขาบอกเนาะ สิบแปดโลลง เป็นขุนเล็ก ให้ร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้บักมีอยู่มันก็ยี่สิบสี่โลเนาะเขาบอกว่า สิบแปดโลขึ้นไปฮอด สามสิบโลเนาะบ่เกินสามสิบโลเขาให้เป็นขุนใหญ่พุ่นน่ะ นี่ผมก็เลยว่าอืมกูสิ ซื้อตาชั่งมา จักได้จักยี่สิบเก้าโลนี่ เอิ้นมา ชั่งเลยเอิ้นมาจับเลย ก็ต้องเอายี่สิบเก้าโลเนาะครับเป็นหยังคือถามเป็นหยังถาม อ่าถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาสามสิบ ห่าเที่ยมันเกินสามสิบเนาะครับตาชั่งพ่อค้ากับตาชั่งเราก็บ่แน่ใจว่ามันสิส่ำกันบ่ ถ้าสมมุติว่า เกินสามสิบโลนี่ กลายเป็นแพะปลด แพะปลดนี่บ่แน่ใจว่าเท่าใดเนาะบ่ได้ถาม แต่ว่าต่ำกว่าร้อยอะ แพะปลดอะ นั่นล่ะ นี่แหมบัลลังก์เงินแหมให้กันสองพันห้าพันนี่แหม โอ้ยมันเซิงได้อยู่เนาะ เอาลูกมันอีกจักสิบหุ่นก็ได้ตั่วนี่ เบิ่งแหน่งามก็งามเนาะ หมื่นหนึ่งครับหมื่นถ้วน ผู้ใดเห็นอยากได้ก็ มาเอาหมื่นถ้วน บ่แม่นสองพันห้าเด้อ คนซื้อก็อยากซื้อถูกก็ธรรมดาเนาะล่ะเนาะครับบ่ว่ากัน พอใจกันก็ขายก็ซื้อนั่นล่ะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ บ่ขายนะครับ สองพันห้าขายหมื่นหนึ่ง แต่ว่าราคามันมีไว้ต่อรองเนาะ เออ ก็คุยกันได้อยู่ ก็เบิ่งนี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าเรา บ่มีเครื่องสูบน้ำ หญ้ามันก็แห้งแบบนี้ล่ะ แต่ว่าผมมีมีไดน้ำอยู่ ผมสิต่อนี่ล่ะครับ ท่อผมวางไว้แล้ว ท่อ พี วี ซี ครับ มาจากห้วยนี่ทางหลังเรานี่ห้วยนี่ นี่ที่เห็นอยู่นี่รกๆนี่ห้วยครับ น้ำเต็มอยู่ สูบมามันก็บ่ไกลปานใด โครงการก็สิว่าสิล้อมแปลงหญ้าตรงนี้ครับ จั่งบ่ได้มายืนเฝ้ามันแบบนี้ แต่มันก็สิแดดเนาะ สิตายแดดบ่ฮึ จากการสังเกตแล้วมันก็บ่เข้าร่มจักเที่ยเดะล่ะ มันก็กินจั่งซี้ แกะน้อยเราใหญ่แล้ว นี่นี่ย่างมาแล้ว สิมาหยอกเราเดะนี่ มาเร็ว หนูขาว หนูขาว มาเร็ว จับได้บ่นี่ บัดสิจับมันสิแล่นซะล่ะ บ่จับมันดอก มันมันจั่งซี้ล่ะ อือ นี่กำลังย่างมาท้องแล้วใกล้คลอด มื้อนี้ผมไปอันนั้นเนาะ ผมไปเบิ่งคอกแพะ คอกหนึ่งอยู่ในเมืองขอนแก่นนี่ล่ะ เขาเจ้ามีแกะ แกะเจ็ดตัว เจ็ดหรือแปดตัวล่ะ มีแต่ตัวผู้แหมคุณผู้ชม แกะมีแต่ตัวผู้ แกะของเพิ่นเนาะ มีของคอกนั้นมีมีตัวผู้ล้วนเลย ตัวใหญ่เท่านี่แหละครับ ตัวใหญ่เท่าบัลลังก์เงินนี่แหละครับ โอ้ขออนุญาตเว้าภาษากลางเด้อ ห่าเทื่อคนภาคกลางเพิ่นอยากได้ เพิ่นฟังภาษากลาง ไปนำกันเนาะ ขออนุญาตเว้าภาษากลางครับ นี่แหละครับ แกะ แกะตัวผู้เนี่ยครับ มีแต่ตัวเท่าบัลลังก์เงินเนี่ย ผมดูประมาณ ห้าสิบกิโลขึ้นเนาะครับ แต่ละตัว โอ้ ถึงร้อยโลได้อะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เขาบอกว่ามันเป็น มันอยู่ในมหาลัยนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นคุรุภัณฑ์ เพิ่นนะ แกะเป็นคุรุภัณฑ์ เขาบอกว่าจะขายทอดตลาดอยู่ แกะ ผม ผมก็เลยไปดูนะครับ ขายทอดตลาด เขาบอกว่าถ้าจะเอาตอนนี้ก็เอาได้ แต่ว่าจากการที่ผมดูแล้ว มันมี มันมีสมบูรณ์อยู่สองตัวครับ นอกนั้นมันจะเป็นขา ขาโก่งๆนะครับ ก็จากการสันนิษฐานของผมก็คือ มัน มันเป็นคอกปูนนะครับคุณผู้ชม เป็นคอกปูนแล้วมันอาจจะลื่นอาจจะไล่กันอะไร ทำให้เสียการทรงตัวมันก็เลย ขาโค้ง ขาโค้งๆอ่ะบิดบิดเบี้ยวๆไป แล้วก็อีกอีกกรณีหนึ่งจากการสันนิษฐานของผมก็คือ มัน มันน้ำหนักตัวมันเยอะนะครับเออมัน แต่ว่าผมว่าไม่ใช่หรอกสรีระของสัตว์นะมันก็ มันธรรมดานะครับ ถ้า เหมือนกับคนเราไม่ว่าจะอ้วนแค่ไหนมันก็ แบบ ไม่ไม่ทำให้ขาผิดรูปขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยฟันธงยังไม่ฟันธงนะครับ ผมก็เลยเอียงไปในข้อสันนิษฐานแรกมากกว่านะครับ ว่า มันเป็นคอกปูนแล้วก็ มันเดิน มันลื่นน้ำลื่นอะไรนะครับ ก็เวลาชนกันเนี่ย คนดูแลบอกว่า กีบเล็บมันยาวว่างั้น พอกีบเล็บมันยาวแล้วมันเดินมันก็เลยเป็นลักษณะนั้น ไปอัตโนมัติเลย ของเรามันเป็นคอกดินมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เออ มาต่อที่ แกะที่เขาว่าจะขายนะครับ ใครสนใจก็ จะเอาไงดีฮะ ก็เข้ามาดู ลองลอง ถามผมเม้นถามผมก็ได้ เพราะว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ้าช่วงใกล้ๆนี้ไม่เกิน ไม่เกินกุมภานี้ก็ยัง ยังจะพอเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่ ไม่แน่ใจนะครับว่า เพราะว่าเขาน่าจะประกาศขายทอดตลาดแล้ว ขาย เขาบอกว่า ใครจะเอา มันมีแต่ตัวผู้นะครับ มีแต่ตัวผู้ ผมก็ว่าจะเอามาเป็น พ่อพันธุ์นะครับ มาไว้คุม คุมแกะ สองตัวตัวนี้อยู่ มีอยู่สองตัวครับตัวนี้ ตัว น่าจะเป็นดอปเปอร์หรือเปล่า แกะ เพราะว่ามันตัวสีขาวๆ แล้วก็ ส่วนหัวส่วน อะไรมันก็ส่วนหัวนะครับ ก็จะมีสีดำ เขาใช้วิธีการวัดรอบอก รอบอกมันนะครับ เขาไม่ได้ชั่งไม่รู้ว่าเขา คำนวณยังไงครับ คนดูแลบอกว่าวัดรอบอกแล้วก็เอามาคูณราคาท้องตลาดนะครับ สมมติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างนี้ครับ ก็เอา รอบอก ที่ได้มาคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นราคานะครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ลงคลิปให้ดูนะครับ ผมถ่ายไว้อยู่ เป็นแกะนะครับ แพะ แพะก็มีแต่ว่าเขาบอกว่ามันเหลือน้อยครับ เหลือน้อยเอาไว้ให้แบบ นักศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับ นั่นนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าใครอยากได้แกะนะครับ แกะตัวผู้ ตัวเมียมีตัวเดียวนะครับ คนดูแลบอกว่า มันตายนะครับ เพราะว่าตัวผู้หลายตัวครับ กวนมัน ว่างั้น นี่ครับ แปลงหญ้าเรา ดีนะครับที่มีน้ำห้วยอยู่ นี่ น้ำห้วยหนองของบึง แกะ โอ้ แกะตัวใหญ่มากเลย ซ้ำควายหน่อยเนาะ ซ้ำงัวหน่อย อ้าว มันขึ้นแล้วติอีดำ บัลลังก์เงินคือสิเสื่องมันล่ะ เอาไปต่ออีกนิดนะครับกับแกะ ยังเล่าไม่จบ ก็ ผมก็เลยทักไปถามน้องคน ที่เคยซื้อขายแพะด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า ตีเป็นแกะพิการว่าซั่น แกะพิการซื้อโลละห้าสิบบาทว่าซั่น โอ้ ร้อยโลมันจักบาท ร้อยโลมันเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ห้าสิบคูณร้อยเข้าไป เห็นมันแก่ก็จะว่าแพะปลดอีกน้องคนนั้นผมก็เลยสรุปว่าเออ บ่เอาดีกว่าวะ เขาเนื้อเจ้าของ ส่วนใครมีทุนทรัพย์อยาก เอาไว้เก็งกำไร ซื้อไว้เก็งกำไรก็ ก็น่าสนอยู่นะครับ เนื้อมันเยอะดี ถ้าจะเอาไปแล่เนื้อ ครับ ทำงัวหน่อยเนี่ย แกะส้มนั่นนะ ทำควายหน่อยนะครับ เนื้อหลายคักอะ ถ้าเป็นบุญเป็นงานนี่แบบ ตัวเดียวพอน่ะ ตัวใหญ่คัก อยากมีเงินซื้อไว้อยู่ แต่ว่า มันก็เป็น แต่ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปดูว่า ถ้ามัน ผมมีเงินอยู่ไม่เยอะนะครับ ถ้ามันไม่เกินเงินที่ผม มีอยู่ ผมก็อาจจะเอานะครับ แต่ว่าดูก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผัด มึงอย่าไปกินใบมันเขา ตาข่าย แปดร้อย ได้จักเม็ด ห้าร้อยเมตรถึงบ่ ยี่สิบห้าเมตรบ่วะ แปดเมตรบ่ เมตรละร้อย มีจั่งใด ตาข่ายแบบนี้ ขายแพะไปเมื่อวานสองตัวได้ สี่พันห้านะครับ สี่พันห้า เงินสี่พันห้าก็ ให้พ่อพันหนึ่ง ให้พ่อพันหนึ่งก็จะเหลือสามพันห้า สามพันห้า แม่เอามาให้ผมพันหนึ่ง เหลือสองพันห้า แม่เอาห้าร้อย อีกห้า อีกสองพัน สองพันว่าจะส่งไปให้น้อง อยู่กรุงเทพว่างั้น จริงๆผมว่า กำไร ขาดทุนมัน มันยังไม่เห็นนะครับ ถ้าใครยังจัดการไม่ดีเหมือนผมอย่างเงี้ย แทนที่เงินที่ได้จะ ซื้อตาข่ายเพิ่มแล้วก็มาล้อมอย่างงี้ครับ ก็ว่าจะดี แต่ว่า สองพันก็ ให้น้องไปหมุนนะครับ แบ่งแบ่งกันไป พวก พวกนี้น้องก็ซื้อมาให้นะครับ น้องเอาตังค์มาให้ซื้อพวกแกะพวกแพะเนี่ย ผมก็มาดูแล อยากเป็นนายฮ้อยคือเขาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่มีรถคือเขาเนาะ บ่ต้องเป็นนายฮ้อยดอกก็ คอกใดมีก็ ไปจับมาซื้อมาจั่งซี้แหม ถ้ามีรถมันก็ง่าย แต่ว่า ช่วงนี้เขาไม่ค่อยแบบ ไม่รู้เป็นไรเวลาเราจะไปซื้อเขานะครับ เวลาเราสิไปซื้อเขาอะ เขาบ่ค่อยอยากขายมันจั่งใดบุ มีกิน ไป มีกิน มีกินนะครับ มีกินนะครับ ตัว ตัวนี้ มีกิน ซื้อมีอยู่มีกิน บักมีอยู่ขายไปแล้ว อันนี้เป็นอีมีกิน เป็นน้องสาวบักมีอยู่ ขาดตรงนี้ตัวนี้ ตามอัตภาพนะครับ มันก็เลย ได้ซ้ำนี้ ตัวนี้ยังไม่คลอดเลยครับ ถ่ายรูปมันไว้ก่อน ที่มีคนอยากได้มัน แต่ว่าตอนนี้บ่ขายนะครับ มันท้องอยู่ มันสิได้ลูกแฝดอยู่ เข้าไปไหม ตัวนี้นี่จักท้องบ่ท้อง หมู่ที่มานำกันน่ะคลอดแล้ว ครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรื่องแกะ เรื่องแกะเจ็ดตัว ที่ผมเล่าให้ฟังเดี๋ยว ผมจะเอาคลิปมาลงให้ดูนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้ ทาง พวกเราด้วยนะครับ น้องๆ น้องแพะน้องแกะคอกของพวกเรานะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ